โอ้ยไปตามมวลหลายนี่
ว้าว ดู
เบิ่งว่า
ด้านทิศตะวันตกนะยาวๆเหมือนแท่งไอติม
นั่นจ้าเพื่อนๆ เบิ่งแล้วไปตามมวลหลาย <laughs>
เอา น้ำอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าเห็นใจโฆษก
โอ้ยอลังการ สถานที่ท่องเที่ยวคนก็มา
โอ้โห
กันมากมายเลยจ้าเพื่อนๆอลังการนี่หลี
วันนี้ที่มีคนมาไถ่ถามว่าโอ้ ครับใช่
คุ้มค่าที่ได้มาจ้า
ครับถ้า ในน้ำกาแฟสักหนึ่งแก้วก็คงจะลื่นไหลลง
เห็ดค้อมบ้านเฮาจ้าอีสานตอนล่าง
นะครับโอ้
เป็นการร่วมมือร่วมแรงกันระหว่าง
เป็นไง ท่านผู้ใหญ่ธีรศักดิ์นะครับให้ท่านแต่งตัวไปรับใบประกาศนะครับเนื่องจากท่านจะเกษียณในวันที่
ชาวบ้าน แล้วก็ความ ตั้งใจ
26 นี้
อันนี้ขึ้นไปแล้วจ้า
ท่านต้องไปรับในวันนี้ ถ้าไม่ไปท่านก็จะไม่ได้รับเงินเดือนเดือนนี้
เนี่ยอันนี้ขึ้นไปแล้วจ้า เนี่ยขึ้นไปแล้ว
นะครับ ท่านอยู่ที่ไหนไปหลับอยู่ที่ไหนเลยไปแล้ว
ไปสิขึ้นสูงขึ้นนี่
ไป
ไปแล้วไปแล้วค้อมเซเว่น
ไปแล้วสวยงามสวยงาม
จ้าจ้า
ระหว่างแท่งไอติมนะครับนี่กับน้องเซเว่น
จ้าไปแล้วไปอย่างงามเลยจ้า
สวย สวยทีเดียวเป็นยังไงให้โอกาสแกคู่ต่อไป
โพน โพนขึ้นไปแล้ว
คู่ต่อไปนะครับเป็น สุดท้ายแล้วนะครับท้ายสุดหรือเปล่าครับท้ายสุด
เนี่ย
น้องน้ำฟ้า ไม่มี ลิขิตชีวิตคนเดียวอ่ะ
นี่จ้าเพื่อนๆเพิ่นก็มีการทำกรรมวิธีโบราณ
โอ้ เอา
ไฟอันนี้เพิ่นได้ใส่ขี้ไต้เลยจ้าเพื่อนๆขี้ไต้ถึงไปย่าง
มาแล้วนะครับ
ขี้ไต้ถึงเป็นย่างไม้
น้ำอิงน้ำฟ้าไม่มีลิขิตชีวิตเกินร้อย
เอามาผสมผสานเอามาจุดเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเฮาจ้า
ชื่อนี้ไม่บอกก็รู้นะครับนี่
เบิ่งกันไปยาวๆเลยจ้า
ว่าเป็นของใคร นะครับ เป่าแล้วเป่าแล้วมาดู
เพิ่นก็สิมีกรรมวิธีว่า
มาดูนะครับนี่
คณะกรรมการเพิ่นก็ใส่รางวัลว่าเพิ่นเสีย
โอ้กระพอพระโรคแม่น้ำดาบไว้เถอะ
เป็นแบบใดอะจ้าเพื่อนๆ
โอ้ โอ้หันมาทางคนจูนเอาคุณครูจูนให้ตัดคะแนน น้องเซเว่นกับมองไปสงสัยจะไปตกที่บ้านนะมั้งหนึ่ง โอ้ดีมากครับมีความสามารถที่ทำคงแล้วไปตกที่บ้านได้
ก็เป็นการ ผสมผสานความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างชาวบ้าน
รับโทษทัน หาเรื่องอะไรไม่มี
และทางวัด ผสมผสานกันไปจากเพื่อนๆ
ถ้าไม่ตกที่บ้าน ครับ
สนุกสนานกันไปในมือนี้จ้า
ถึงน้องเซเว่นว่า เชิญผู้บรรยายไปที่บ้านด้วยเขาว่า จะเลี้ยง โอ้ ครับ โอ้ โน่นผิดคาดหมดนะครับวันนี้
มวนหลายคณะกรรมการ
จริงๆด้วยนะครับถ้าถูกแดดปั๊บ ครับ แดดมาแล้ว แดดมาแล้วนะครับแดดมาแล้วผมมาโอกาสดูด้านทิศตะวันตกสวยด้วยนะครับนี่ เป็นยังไงครับนี่เป็นยังไง ก็ดูอะไรว่าไอ้บางคนอยู่ข้างนอกปล่อยไอ้คนข้างในอย่าพึ่งเข้าก่อน เอาบางคนก็บอก อย่าไปฟังคนข้างนอก
กรรมวิธีได้จากเพื่อนๆมีการ
เขาลงทีกับว่าไปถอยน้ำเขาน้ำ
จุดขีไต แล้วก็เหตุให้โคมลอยขึ้นด้วยควันเพราะว่าควันนี่สิเบ้า
ไม่รู้นะเราให้เวลาท่านนะครับให้เวลาท่านนั่นนี่ครับ
แล้วก็ไปอยู่ในไอ้
เหลือประมาณนาทีครึ่ง
ที่เพิ่นใส่วัสดุอุปกรณ์มาแปะ ให้ได้
นาทีครึ่งนะครับนาทีครึ่ง
ขึ้นสวยงามจ้าเพื่อนๆ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องไม่เป็นไร
จ้านั่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ
เขาไปแล้วจะอยู่ทำไมอ้าว ไปแล้ว เรารักนครอายก อายกเอ้ย อ้าวไปแล้ว
จ้าก็สนุกสนานกันไป